โดนเพื่อนรักหักหลัง
โอ้โห
ควรทำอย่างไร
ถามคนเคย
อีเพื่อนเนี่ย
ครับ
รักมันรักมันจริงๆแต่สุดท้ายมันหักหลังเราอาจารย์
ฮะ ก่อนจะตอบคำถามนี้มีคนถามผมก่อนว่าคำว่าเพื่อนคืออะไรท่านสมปอง ถามตรงนั้นแล้วผมต้องตอบตรงนั้นเลยนะตายไม่ก็ตุยไม่ก็ไม่ได้ด้วย ผมเลยบอกว่าเพื่อนคือคนที่อยู่กับเรา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ไม่ว่าเราจะดีหรือแม้กระทั่งเราจะชั่ว หรือจะทั้งชั่วจริงทั้งชั่วในสายตาคนอื่นหรือคำพูดคนอื่นนะเขาจะอยู่เคียงข้างเราตลอดเลย ดีก็อยู่ชั่วก็อยู่จนก็อยู่รวยก็อยู่สำเร็จก็อยู่ล้มเหลวก็อยู่นี่คือเพื่อนทีนี้ประเด็นเมื่อกี้ เพื่อนที่พูดไปนิยามเมื่อกี้เนี่ย มันดันหักหลัง ก็ต้องย้อนไปคำสอนพุทธเจ้ามิตรมีหลายมิตรนะครับทุกวันนี้มิตรอะไรที่เราจะตอบพร้อมกันเลย1 2 3
มิตรจี้มิจฉาชีพ
ว่ามามิตรจี้ได้ยังไงเนี่ยรอคำว่ามิจฉาชีพอยู่ถ้าทางพระเอาเท่าที่จำได้นะครับแหมก็ไม่ได้เรียนมานานแล้วเนาะ มิตรมีทั้งมิตรที่เป็นแบบกัลยาณมิตรมิตรที่ดีนะครับปาปมิตรมิตรที่เป็นแบบพาไปทำบาปไปทำสิ่งชั่วนะครับมิตรปอกลอก <laughs> นี่มิตรปอกลอกนี่นะคุณนะบางคนนะเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวเดือดร้อนอีกแล้วของเก่ายังไม่คืนของใหม่อีกแล้ว ปอกลอกไปหมดตัวก็หายไปนะครับ เขาเรียกมิตรแท้แล้วก็มิตรเทียมนะครับมิตรเทียมนี่อย่างที่บอกไปอะมิตรปอกลอกมิตรมันมีศัพท์ใช้ได้ไหมเนี่ยมิตรชักชวนในทางชิบหายเป็นภาษาทางธรรมะนะฮะมิตรชักชวนในทางไม่ดีแล้วกันชิบหายนั่นแหละชัดเจนแล้วนี่คือมิตรที่ไม่ดีท่านมิตรที่หักหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่ในมิตรเทียม นะครับอยู่ในมิตรมิตรปอกลอกมิตรนะชักชวนในทางไม่ดีนะครับทำใจยังไงด้วยเหรอ
ใช่ก็รักเขาอ่ะคบมาตั้งนานอ่ะสุดท้ายมันมาหลอกเราอาจารย์ตบไหม
โอ้โห ผมนึกถึงน้องคนหนึ่งที่เขาก็น่าจะมีมิตรประมาณนะครับให้เงินไปลงทุนล้านกว่าบาทเลยนะ แล้วก็ศูนย์เลย แต่ศูนย์ก็ไม่ศูนย์ศูนย์แบบ 100% คืนได้เงิน 1.6 ล้านเนี่ยแต่คืนเดือนละหมื่นโอ้โหกี่ปีเนี่ย กี่ปีก็ช่างอย่าไปคิดคืนมาเดือนละหมื่นแล้วกัน ก็คืนบ้างไม่คืนบ้างอุ๊ยก่อนจะคืนเผอิญมันจะมีคนมาล้อมบ้านแล้วเนี่ยเป็นหนี้เขาอยู่ 230,000 1.6 ล้านไปแล้วนะ10,000ต่อเดือนยังไม่คืนนะมีความเดือดร้อนอีกแล้วยังไงเนี่ยไม่อยากอยู่แล้วนี่มีอารมณ์นี้ด้วยไม่อยากอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสินี่มีคนดีอีกรอ โอนไปเขา 230,000 3:59 โชว์ให้ผมดูด้วยหน้าตานี่แบบเปี่ยมสุขอะมีความสุขมีความภูมิใจมาก ผมพูดประโยคง่ายๆเลย มึงโง่ มึงไม่ได้เป็นคนดี มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นคนดีคือชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนดีอ่ะอุ้ยสายตาเนี่ยแบบเนี่ยผมโอนให้เขาเลยพี่ผมโอนให้เขาเลยอาจารย์ผมเรียกผมอาจารย์ก็ทำใจครับเราเจอคนอย่างนั้นแล้วห่างได้ก็ห่างนะครับเหมือนที่ผมบอกน้องคนนั้นว่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนดีอย่าคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่1.6 ล้านเข้าไปก็ยังไม่คืนเดือนละหมื่นก็ยังไม่คืนให้เลย230,000อีกเลยโอ้ย มีรถให้ใช้ด้วย <laughs> เขาเอารถไปจำนองจำนำจำอะไรสักอย่างอะเอารถไปเข้าอะไรไม่รู้ไม่มีรถใช้เอารถให้เขาใช้อีก คุณคือคนโง่ครับคุณไม่ได้เป็นคนดีมันเฉียดกันมากเลยนะแต่คนดีมันก็จะเฉียดกับความโง่เลยแหละคนอื่นก็ไปพักหมดแล้วเนี่ยมาช่วยคนอื่นทำทำไมปิดประตูหน้าต่างไม่ได้วาระตัวเองทำทำไมตอนเป็นเด็กเคยโดนมาแล้วเขาก็อยากจะช่วยอะไรเงี้ยบางทีเราก็ ถ้าโง่แล้วได้ช่วยคนถ้าโง่แล้ว ไม่ได้ลำบากเราเกินไปนะฮะต้องใช้คำนี้นะ ก็โง่บ้างก็ได้ครับ เขาหักหลังเราเนี่ยนี่เราก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งแหละอะถ้าเราจะไปผูกเวรไปโกรธไปเอาคืน ล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาผมว่ามันก็อาจจะไม่จบก็ได้เหมือนผมเคยพูดครั้งที่แล้วว่า บางครั้งความล้มเหลวของเราอ่ะเป็นความสุขของคนอื่นนะสำเร็จมากเขาอิจฉาเขาแบบอุ้ยทำไมมันเจริญขนาดนี้มาตัวเปล่าทำไมมีนั่นมีนี่เยอะจังเลยเนี่ย ตกต่ำบ้างสิให้ได้เมาให้นินทาหน่อยเฮ้ยเราก็เป็นความสุขของเขาจนได้นะแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตกต่ำจริงนะครับหมายถึงว่าชีวิตเราถ้า มันตกต่ำแล้วมัน บางคนเขามีความสุขจากความตกต่ำของเราก็ให้เขามีความสุขบ้างแต่วันหนึ่งเราก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาก็เป็นกำลังใจให้เลิกคบไปคนนั้นได้ก็จะดีนะ